ขอความสุขสวัสดีและความเจริญในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชนผู้ชมทุกท่าน รายการรู้ธรรมนำชีวิต จากศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย อาตมาภาพพระเทพวิสุทธิกวี จะมาทบทวนความจำ นำสิ่งใหม่ๆมาผสมผสาน ให้ท่านสาธุชน คนดีทั้งหลายได้รับฟังกันอีกวาระหนึ่ง วันนี้จั่วหัวเรื่องไว้ว่า ความคิดสร้างสรรค์ เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ เป็นภาษาที่พูดกันมากในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในแวดวงวิชาการ อันนี้เราก็เอามาจาก ภาษาฝรั่ง หรือความคิดฝรั่งนั่นแหละ ที่ก็ใช้คำว่า creative thinking แปลว่าความคิดสร้างสรรค์ create ภาษาฝรั่งก็ยักย้ายไป ถ้าเป็น creator ก็หมายถึงผู้สร้าง แต่ผู้สร้างนั้น ถ้า ใช้ตัว capital letter หรืออักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ขึ้น เขาถือว่าเป็นชื่อของพระเจ้าผู้สร้างโลกสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าตัวเล็กธรรมดาก็ถือว่าเป็น <coughs> ผู้คิด คิดสร้างสรรค์คิดอะไรที่มันใหม่ๆออกมา ก็เป็นสิ่งที่ สอดคล้องนะมันสอดคล้องกับแนวคิดของพระพุทธเจ้า ถ้าเราถ้าเราจะนึกถึง ลำดับประวัติพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าเป็นนักคิดสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่มาก พระองค์ คิด ตั้งแต่โน้น สมัยเป็น สุเมธเศรษฐีนะ สุเมธเศรษฐี ร่ำรวยชนิดที่ว่าไม่รู้จะเอาทรัพย์สินไปไหนแล้ว แต่ในที่สุดก็คิดว่าไอ้ความร่ำรวยนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะให้ไปร่ำรวยใน สวรรค์หรือในภพหน้าชาติหน้าได้ คิดแล้วก็จะทำอย่างไรดี ในที่สุดก็คิดว่าเอาละความร่ำรวยของเรานี่มันพอแล้ว นี่ท่านสุเมธเศรษฐีรู้จักพอเนาะ ท่านก็บอกว่าพอแล้วเราทุกสิ่งทุกอย่างมีแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะว่าที่พอนั้นมีบ้านเล็กบ้านน้อยกี่บ้านเพราะในสมัยนั้น ก็ถือว่า มันไม่ผิดกฎหมายและก็ไม่ผิดจารีต ถ้าคนที่เขา มีกำลังทรัพย์ เลี้ยงครอบครัวได้หลายครอบครัว เรียกว่าหนึ่งพ่อหลายแม่ว่างั้นเถอะก็เลี้ยงได้ มีความตกลงปลงใจกัน ยินยอมพร้อมใจกันก็อยู่กันไปได้ เป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดจารีต แต่ท่านสุเมธเศรษฐีนี่ท่านมีพร้อมหมด เมื่อพร้อมหมดก็อิ่มตัว ท่านรู้จักอิ่มตัว เอาละถ้าอย่างนั้นเราก็ พอแล้ว เรียกภรรยาเรียกลูกมาแบ่งสมบัติให้เราขอพอแค่นี้ ขอสร้างทรัพย์สมบัติสำหรับภพหน้าชาติหน้าบ้าง ว่าแล้วก็ประกาศขอออกบวชเป็นฤาษี ในสมัยนั้นยังไม่มีพระพุทธเจ้าปรากฏให้ให้รู้ข่าว ที่จริงพระพุทธเจ้ามีอยู่แล้วแหละนะ เกิดสมัยพระทีปังกรพุทธเจ้า ก็ปรากฏว่า ท่านก็ออกบวชพอออกบวชนี่เขาไปสร้างคฤหาสน์ให้ในป่า เรียกว่าสวยงามอยู่สุขสบายอีก ท่านเศรษฐี หรือสุเมธดาบสแล้ว อยู่ป่าแต่ว่าอยู่คฤหาสน์ในป่า ก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันผิดวัตถุประสงค์ของเรานะอยู่สะดวกสบายอย่างเนี้ย พวกบริวารทั้งหลายก็ยังตามไปปรนนิบัติอยู่ ก็คิดต่อ ทรัพย์สมบัติเราก็มอบให้ไปทุกท่านทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขกันแล้ว แล้วเราก็ยังมาอยู่อย่างนี้ก็ไม่ บรรลุวัตถุประสงค์สิ ก็เลย ขอใหม่ ขอไปอยู่ป่า อยู่อาสมที่มุงใบไม้กั้นใบไม้ พอถึงรอบนี้แหละรู้สึกว่าได้ความสงบ กายความสงบใจอย่างแท้จริง อย่างนี้นี่ศีลเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะ ท่านก็ บำเพ็ญศีลบำเพ็ญฌาน ทานไม่ต้องแล้ว ข้ามทานไปแล้ว บำเพ็ญสมาธิจนได้ฌานนะ พอได้ฌาน ก็ได้อภิญญาขึ้นมา ได้อภิญญาเนี่ยเป็นเหตุให้ ได้หลายอย่าง อภิญญาแปลว่าความรู้พิเศษแห่งจิตนะ จิตที่ได้ความรู้พิเศษ เหนือกว่าจิตธรรมดา เช่นแสดงฤทธิ์ได้ บังหวนควันได้ หายตัวได้อะไรทำนองนี้ อิทธิวิธิแสดงฤทธิ์ได้ออกไป สามารถที่จะทำ ตนให้ลอยไปในอากาศเหาะเหินเดินอากาศได้ไปทะลุขวาทะลุกำแพงได้ เนรมิตแผ่นน้ำให้เป็นแผ่นดินก็ได้เนรมิตแผ่นดินให้เป็นน้ำก็ได้ อันนั้นเรียกว่าอิทธิวิธิ ได้ทิพโสตได้หูทิพย์นะจนกระทั่ง ได้ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ จุตูปปาตญาณเห็น ตาทิพย์เห็น การเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลกนี่ว่าโอ้ยมันแสนทุกข์ทรมาน แต่ก็ยังไม่พ้นหรอก นั้นก็เป็นเพียงระดับหนึ่งของจิตพิเศษ ในที่สุดพระทีปังกรพุทธเจ้าก็เสด็จไป ท่านสุเมธดาบส ได้รู้ข่าวได้รู้ด้วย ญาณ ก็เลยไปเฝ้า ทีนี้ไปเฝ้านี่ปรากฏว่าเส้นทางที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปนะ มันเป็นเส้นทางที่มีหลุมมีน้ำอยู่ ท่านก็ ความคิดสร้างสรรค์ของท่านก็คือเป้าหมายต้องการให้หลุดพ้น ก็นอนลงบนพื้นราบที่สกปรกอย่างนั้นแหละ ให้พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ ผ่านไปเดินผ่านไปเหยียบร่างกายของตนไป โดยไม่ให้เท้าเปรอะเปื้อน เสร็จแล้วก็ได้ฟังธรรม พอได้ฟังธรรมในนึกว่าเออถ้าเราจะ บำเพ็ญเพียรให้บรรลุพระอรหันต์ ตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนก็ได้ แต่ว่า เออ แล้วการเป็นพระพุทธเจ้าล่ะ คิดไปคิดมาคิดเป็นพระพุทธเจ้าดีกว่า เลยขอพรจากพระพุทธเจ้าขอทราบว่าโอกาสที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการสักพระองค์หนึ่งมีไหม พระทีปังกรพุทธเจ้าก็ สำรวจดูก็โอ้ มีอนาคตังสญาณ ดูอนาคต ก็เห็นว่าได้ ลอยทำนายหรือพยากรณ์ว่า โน่นอนาคตการ ต่อเมื่อมนุษย์มีอายุร้อยปี ท่าน อุบัติขึ้นในยุคนั้น ไปเกิดในสกุลกษัตริย์ แล้วก็ สามารถที่จะบำเพ็ญเพียรบรรลุ พระสัพพัญญุตญาณเป็นพระพุทธเจ้าได้ ด้วยเงื่อนไขก็คือบำเพ็ญ บารมีสิบทัศไปให้ครบถ้วนสมบูรณ์ พระพุทธเจ้าของเราเห็นอย่างนั้นก็เอาแต่ในสมัยนั้นเป็นสุเมธดาบสนะ แทนที่จะขอบรรลุเป็นพระอรหันต์เป็นพระสาวกขอเป็นพระพุทธเจ้าดีกว่าไกลแสนไกลก็เอา ก็เลย ใช้ความเพียรพยายามบำเพ็ญบารมีมาจนกระทั่งว่า นานแสนนานถึงจะได้มาอุบัติขึ้นเป็น เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้มีอุดมการณ์ ประกาศตนว่าเราเป็นผู้เลิศในโลกเราเป็นผู้ประเสริฐในโลกเราเป็นผู้เจริญแล้วในโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราภพใหม่ไม่มีแก่เรา อันนี้ก็เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ที่เปล่งอย่างนี้นะ มีปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบนะมหาประธานสูตรนะลอง ไปดูมหาประธานสูตรเรื่องเกี่ยวกับธรรมดาของพระของพระโพธิสัตว์สิบหกอย่างนะ คือหมายความว่าถ้าหากว่าบุคคลนั้นจะอุบัติมาเป็นพระพุทธเจ้าและต้องเป็นอย่างนั้นสิบหกอย่างครบถ้วน นั่นเป็นชาติสุดท้ายที่จะเป็นพระพุทธเจ้าแล้วจากนั้นพระพุทธองค์ก็ ยังไม่เป็นพระพุทธองค์นะแต่เป็นพระโพธิสัตว์อยู่ เห็นคนแก่คนป่วยคนตายคนที่คิดสร้างสรรค์ ไม่คิดยอมแพ้ ไม่คิดว่าเทวดาจะต้องมาช่วย แต่เราต้องช่วย เราต้องช่วยแก้ปัญหา ความทุกข์เพราะเกิดแก่ตายเนี่ย ทำอย่างไร ในที่สุดได้เห็นสมณะก็โอนี่เป็นน่าจะเป็นทางก็เลยออกทำงานค้นคว้าวิจัย นี่แนวความคิดที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่นึกจะทำก็ทำ ออกไปค้นคว้าวิจัยหกปี หกปีไม่พบเอ้า จากอาจารย์ไม่ได้ก็มาลองด้วยตนเองลองอดอาหารลองอดกลั้นลมหายใจลองเอาลิ้นกดเพดานมันก็ไม่ได้ อดอาหารพระวรกายสู้พร้อมเลย เรียกว่าลุกเดินไปไหนก็โซซัดโซเซ ในที่สุด ประกาศเลิก เสวยพระกยาหาร หาอาหาร บำรุงร่างกายพอมีกำลัง ขอบำเพ็ญเพียรทางจิตลองดูนี่คิดสร้างสรรค์ต่อไปมันต้องเอาชนะให้ได้ เปลี่ยนวิธีปฏิบัติ เปลี่ยนวิธีคิด จากคิดทรมานร่างกายมาทรมานจิตกันดีกว่าฝึกจิต นี่เริ่มมาจากที่เป็นเศรษฐีแล้วอิ่มตัวนะ จนกระทั่งมาบำเพ็ญตนเป็นฤาษีสู้ผอมจนเอาชีวิตแทบไม่รอด เอาชีวิตแทบไม่รอดแล้วก็ยังไม่พอใจไม่พอพระทัย ต้องแสวงหาความรู้เองดีกว่าในที่สุดก็ แสวงหาความรู้เอง ลองฝึกจิตดูฝึกจิตให้ถึงที่สุด บ้าแล้วพระองค์ก็ ออกแสวงหาพระกยาหารพอได้บำรุงกำลังร่างกาย ร่างกายมีกำลังก็ตั้งจิตอธิษฐาน ว่าเนื้อเลือดในร่างกายของเราจะเหือดแห้งไปหมดเหลือแต่หนังเอ็นและกระดูก ก็ตามทีเถิด ถ้าไม่ได้พบทางแห่งความพ้นทุกข์เพราะเกิดแก่ตายนั้นเราจะไม่ลุกจากที่นี้ แล้วก็นั่งลง ด้วย สัตยาธิษฐานนั้น พระองค์ก็ได้ความสงบจิตสงบใจด้วยการเจริญอานาปานสติ กำหนดลมหายใจเอาเครื่องมือทดลองทางการวิจัยรอบนี้ก็คือเอาลม ลมที่หายใจเข้าไปเนี่ยผ่านเข้าไปเนี่ย เป็น เครื่องมือเป็นอุปกรณ์ราคาถูกมากๆเลย เอาลมมากำหนดรู้ลมหายใจเนี่ยไม่ต้องเอาลมอื่น ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน แสวงหาที่ปลายจมูกก็รู้ ในที่สุดพระองค์ก็ได้ ปุพเพนิวาสานุสติญาณได้จุตูปปาตญาณได้อาสวัคยญาณ คือได้ญาณเป็นเครื่องระลึกชาติได้ รู้เห็น การเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลกเพราะกรรมต่างๆนานาเนี่ย ไม่รู้จักจบจากสิ้น สุดท้ายก็ได้อาสวัคยญาณ ญาณเป็นเครื่องกำจัดเป็นเครื่องทำลายอาสวะอาสวะนี่แปลว่า เครื่องหมักดองสิ่งที่ทำให้จิตใจเศร้าหมอง เครื่องหมักดองใจทำให้ใจมัวเมาเนี่ย ก็คือกามาสวะ อาสวะคือกามภวาสวะอาสวะคือภพทิฏฐาสวะอาสวะคือทิฏฐิ สำคัญที่สุดก็คืออวิชชาสวะอาสวะคืออวิชชาความไม่รู้ ทะลุมาถึงตรงนี้ พอรู้ทันพระองค์ก็กำจัดออกไปได้ เกิดวิชาขึ้นมาเกิดความรู้แจ้ง เกิดแสงสว่างขึ้นมา ก็เป็นอันว่าทำลายความมืดได้ พอทำลายความมืดได้ เป้าหมายเดิม ที่ประสงค์จะช่วยสัตว์โลกจาก สมัยเสวยพระชาติเป็นสุเมธดาบสก็บรรลุ แต่ว่าบรรลุยังไม่เต็มร้อยเพราะพระองค์ตรัสรู้แล้วก็ยังไม่ได้เผยแผ่ธรรม จากนั้นแหละเมื่อตรัสรู้แล้วนะสี่สิบห้าปี ด้วยความคิดที่สร้างสรรค์ของพระองค์นั้น ก็คือ สร้างแนวทางออกอุบาย แนะนำให้สัตว์โลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์นี้ ได้เห็นอรรถเห็นธรรมรู้แจ้งรู้จริงตามที่พระองค์ได้ทรงค้นพบแล้วบอกแล้ว ใครปฏิบัติตามก็สามารถที่จะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ อันนี้คือความคิดสร้างสรรค์ของพระองค์สร้างโลกให้ ประสบพบกับสันติสุขคือสัตวโลกหรือมนุษยโลกเนี่ยโลกคือมนุษย์เนี่ย ด้วยความปรารถนาดีด้วยความกรุณาอันยิ่งใหญ่ นับประมาณไม่ได้เรียกว่าเป็นมันอัปปมัญญากรุณา กรุณาอัน ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ พระองค์ทำสำเร็จ เพราะความคิดเริ่มต้นที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ ทีนี้เรามาดูปัจจุบัน ไม่ว่าทางวิทยาศาสตร์ไม่ว่าทางเทคโนโลยีอะไร คนที่เขาคิดนี่ที่เขาคิดสร้างสรรค์นี่ คือเขาคิดผลิต อุปกรณ์ต่างๆเพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ แต่พอผลิตออกมาแล้วมันให้ทั้งคุณทั้งโทษ เรียกว่าสร้างสรรค์สำหรับคนที่เข้าใจ แต่คนที่ไม่เข้าใจก็เอาไปใช้ในทางที่ไม่สร้างสรรค์ อย่างมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ตมี ฐานข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ย คนคิดไม่สร้างสรรค์ก็ไปคิดไปเจาะฐานข้อมูลเรียกว่าไปแฮ็กข้อมูลไปทำลายข้อมูลไปเอาข้อมูลต่างๆมาทำให้เสื่อมให้เสีย ข้อมูลของธนาคารบ้างข้อมูลของรัฐบาลบ้าง อันนี้ความคิดนี้เป็นความคิดที่ไม่สร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเอาไปทำเล่นหรือเอาไปทำจริง เป็นความสกปรกทางจิตใจของคนนะ ไม่เล็งประโยชน์แต่เป็นเล็งโทษการเล็งโทษกันไม่ดี พระพุทธเจ้านั้นไม่มีการเล็งโทษ แต่เห็นว่าโทษมันมีอยู่แล้วทำอย่างไร ให้โทษมันสงบไปให้มันเหลือแต่คุณนะ นักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ก็ค้นหายา บำบัดบรรเทารักษาผู้ป่วยให้หายป่วยหายโรคนั้นเป็นความคิดที่สร้างสรรค์เมื่อมีโรคใหม่ได้ ก็มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆได้ แม้ทางด้านเทคโนโลยี ที่เขาคิดเรื่องเครื่องมือสื่อสารขึ้นมา คิดได้มาตั้งแต่ทำคอมพิวเตอร์ ผลิตอินเทอร์เน็ตผลิตออกมาเป็นเรื่องของ Facebook เป็นเรื่องของ Twitter เป็นเรื่องของ Skype เป็นเรื่องของไดอะแกรม เป็นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย เขาคิดสร้างสรรค์ แม้แต่คิดได้แล้วเขายังคิดต่อยอดที่เรียกว่าสร้างสรรค์ก็คือต่อยอดออกไปเราดูตัวอย่างโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือ mobile phone ในปัจจุบันเนี่ย จากที่เมื่อก่อนต้องหิ้วกันหลังแอ่น เดี๋ยวนี้ทำมันตัวเล็กตัวเล็กแล้วก็ทำมันตัวใหญ่ขึ้นมาอีก กลายมาเป็น โทรศัพท์มาเป็น iPad มาเป็น iPhone สามารถใช้ประโยชน์ได้ในหลายสถานทีเดียว เข้าไปหาข้อมูลในตรงนั้นสามารถที่จะท่องโลกได้เลยทีเดียว ถามว่าประเทศอเมริกาอยู่ตรงไหนรัฐวอชิงตันอยู่ตรงไหน เครื่องมือเหล่านี้มันก็บอกได้ทันที นี่เรียกว่าคิดสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายพระพุทธเจ้าของเรานะ่ะคิดสร้างสรรค์มานานแล้ว คิดเสร็จแล้วก็นำมามอบให้อย่างสร้างสรรค์ด้วย โลกเขาจึงยอมรับยูเนสโก สหประชาชาติเขาจึงยอมรับว่า ศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาที่เลอเลิศพระพุทธเจ้านี่เป็นบุคคลที่เลอเลิศ เป็นผู้ที่แสวงหาสันติภาพแล้วก็สร้างสันติภาพสอนสันติภาพ ให้คนนี่ได้ประสบพบกับสันติสุขอันนี้แหละท่านสาธุชนผู้ชมทั้งหลายเรียกว่าคิดสร้างสรรค์ขอให้เราท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธศาสนิกชนหรือใครๆก็แล้วแต่ มาช่วยกันคิดสร้างสรรค์กันเถอะอะไรก็ได้ที่ทำไปแล้ว ไม่เกิดโทษแก่ตนไม่เกิดโทษแก่ผู้อื่นแต่เกิดคุณแก่ตนเกิดคุณแก่คนอื่นทั้งรอบข้างทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งสร้างกำไรให้แก่ตนแก่ชีวิตตนและแก่โลกได้อันนั้นแหละคือความคิดที่สร้างสรรค์เราทำสิ่งนั้นตามแนวคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็จะได้ประสบพบกับความสุขที่ดีงามวันนี้หมดเวลาพอดีขอเจริญพร
ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ด้วยใจมั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม อยู่ที่ความตั้งใจและมั่นคง ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี
ฉลอง สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้